สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของวันที่ 17 เดือนมกราคม 2566 นะคะ จะเป็นชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางรัฐบาลไทยของวันที่ 30 นะคะ ผลที่ออก 196 นะคะ แล้วก็ 58 เนาะ เข้าชุดเน้นนะคะ 6996 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตารางก็มาที่ 96 ค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นชุดเต็มนะคะ ชุดเต็มก็ มาเต็มๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะ เข้า 96 นะคะ ส่วนล่าง 58 น่าเสียดายนะคะ แอดกันให้ 48 เนาะ แต่ว่าอีกใบนะคะที่แอดส่งให้เพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มเนาะ ให้เม็ดเดียวนะคะ ให้เป็นชุดเต็ม แต่ว่าเน้นให้คู่เดียวนะคะ 96 ตรงๆเลยนะคะ แล้วก็จะวาง 3 ตัวให้ 4 ชุดนะคะ ก็ได้กันไปที่ 196 นะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับใครที่ตามแนวทางรัฐบาลไทยนะคะ ของงวดที่ผ่านมาค่ะ มาตามกันต่อนะคะ ของวันที่ 17 นะคะ แนวทางที่ให้ไปนะคะ เป็นแค่ การคำนวณนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อ มาตามต่อค่ะ เดี๋ยวนะ แอดหาก่อนนะ แนวทางรัฐบาลไทยนะคะฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็น ชุดเต็มนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นชุดเต็มเนาะ เผื่อใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดคัดให้เน้นให้นะคะ ก็ลองพิจารณาชุดเต็มนะคะ เพื่อนจะ ให้ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 9 กับหัวเป็น 6 ด้วยเด้อ มาตามต่อในชุดเน้นนะคะ ชุดเน้นชุดกันแล้วก็ ชุดรองนะคะ ชุดเน้นนะคะ เน้นให้ที่ 95 05 06 นะคะ ระวัง 6 กับหัวเป็น 9 นะคะ 95 65 นะคะ 06 09 นะ ให้ระวังเนาะ แต่ว่าเอดเน้นให้แค่นี้นะคะ 3 ชุดนะคะ ขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ ชุดรองนะคะ 04 86 93 นะคะ แล้วก็จะมีชุดกันให้ 94 84 แล้วก็ 76 นะคะ หรือเพื่อนๆท่านใดไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ลองหยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ย้ำนะคะ ตัวเลขทุกตัวเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อ ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกับแนวทางที่แอดให้ไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ จบแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์นะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆจ้า ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า